สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับสวัสดีพี่เทพ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เราเจอกันอีกกับยิ่งคุยเสาร์อาทิตย์นะคะค่ะพี่เทพถามพี่เทพหน่อยสิเมื่อวานนี้เราคุยกันนะเราบอกว่าเราจะให้พี่เทพเป็นแบบ
เสาร์อาทิตย์ครับ
ผู้จัดการจัดตั้งครม.
ทำไม จัดสูต
จัดสูตรจัดสูตร
รไม่ใช่สูตรที่ใส่เสื้อใส่
สูตรแบบสูตรผสม
สูตรผสม
สูตรผสม
ว่าใครจะร่วมกับใครมีโอกาสร่วมกันได้ไหมร่วมแล้วจะมีปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เราเอาคุณอนุทินเป็นตัวตั้งได้ไหมเพราะยังไงเขาคะแนนเยอะขนาดนี้ไม่ใช่เขาเป็นไปไม่ได้แล้ว
อนุทินต้องเป็นตัวตั้งอยู่แล้วอนุทินเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นแกน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจับมือกับพรรค กล้าทำเนี่ยนะเขา251เกินครึ่งใครจะมาทำอะไรเขาไม่ได้เขาเล่นตัวได้ตอนนี้นะเขาเรียกว่าหล่อเลือกได้
โอ้โห
อนุทินเนี่ยหล่อเลือกได้ ถึงตัวจริงอาจจะ หล่อไม่เท่าไรก็ตามนะ หล่อไหมอาจารย์ว่าหล่อไหม
หรอ
ในสายตาอาจารย์
ถูก
ชอบเลยชอบอนุทินอีกแล้วเนี่ย ใจง่ายอย่างเห็นใครหล่อๆก็ชอบ
ไม่
นะ
พี่เทพ
ทำไม
คือหุ่นน่ะตามตำราจีนน่ะ
เหรอ
เขาแบบเท่าแก่เลยนะ
เท่าแก่เลยอ่ะโหเฮงใช่ไหม
หุ่นโง่เฮงแบบคนมีสตังเลย
หน้าตานะ คนรวยคนรวย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะเป่าแซกโซโฟนก็ได้พิอาโนดึงโอ้ย ดูแบบ
เป่าเซ็กโซโฟนได้
แซกโซโฟนไม่เซ็ก
เอาละแล้วอาจารย์เป่าอะไรเป่าปี
พี่เทพ
เรา ไม่อาจารย์เล่นดนตรี
คุณผู้ชมคะใครช่วยจัดการพี่เทพเรียนดี
ฮะ เราจะ
เรียนไม่เล่นดนตรีไทยค่ะ
เอาไม่เล่นดนตรีไทยเล่นสากลเหรอ
เรียนไม่สันทัดค่ะ
เอาละฮะอ๋อ
ไปไกลถึงเรื่องดนตรีกลับมาคุณอนุทินเป็นตัวตั้ง
เอาโอเค ครับ นะตัวอนุทินเป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้นคุณอนุทินจะร่วมกับใครเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะก็แล้วแต่ว่าคุณอนุทิน จะตัดสินใจอย่างไร คราวนี้สูตรเนี่ยมีคนเสนอสูตรว่าคุณอนุทินต้องร่วมกับ คุณธรรมนัส
น้ำเงินบวกเขียว
ไอ้นี่ถามว่าทำไมแยกกันไม่ออกเพราะอะไรอาจารย์รู้ไหม
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าก็ ผู้กองธรรมนัสเนี่ยมีบุญคุณกับคุณอนุทินตอนที่คุณอนุทินจะเป็นนายกอ่ะ
ค่ะ
ครั้งแรกนะไม่ใช่ครั้งนี้นะ
ทำไมอ่ะ
ครั้งนั้นเนี่ยพอนายกอุ๊งอิ๊งถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากเก้าอี้ไป แล้วก็พรรคเพื่อไทยเขาอยากจะไปต่อแล้วเขาจะจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งก็มายืนแถลงข่าวที่หน้าทำเนียบ เราก็จะเห็นว่าพรรคร่วมรัฐบาลเป็น backup ยืนกันหน้าสลอนทั้งคุณพีรพันธ์ทั้งอะไรเนี่ยอยู่เต็มเห็นไหมแต่ว่าไม่มีผู้กองธรรมนัส พอไม่มีผู้กองธรรมนัสเนี่ยตอนนั้นฝ่ายเพื่อไทยเขาก็รู้แล้วว่าเขาไปไม่ได้เพราะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยผู้กองธรรมนัสพลิกขั้วมาเชียร์คุณอนุทิน เพราะฉะนั้นผู้กองธรรมนัสเนี่ยคือจุดเริ่มต้นสารตั้งต้นที่ให้อนุทินเนี่ยเป็นนายก แล้วหลังจากนั้นก็ไปเอาเสียงจากพรรคส้มไงพรรคประชาชนมาโหวตง่าย คนก็เลย ลืมคิดเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีผู้กองธรรมนัสอนุทินก็ไม่ได้เป็นนายก
อ๋อเหรอ แต่ฉันก็ได้ข่าวนะว่าตอนนี้มีหมางใจกันอีตอนเรื่องแบ่งเขตสสอ่ะ
ละครเคยดูละครไหม เคยดูละครไหมล่ะละครการแสดงเลือกตั้ง400เขตมันต้องแข่งกันบ้างแหละมันกระทบกระทั่งกันบ้างแต่อาจารย์ดูวันที่ พรรคภูมิใจไทยดูดสสดูดบ้านเล็กดูดบ้านใหญ่ดูดทั้งมุงดูดทั้งกวนดูดทั้งพรรคดูดสารพัดเหมือนกับอาจารย์ที่ชอบดูดอะ ดูดน้ำดูดกาแฟดูดอะไรไม่ใช่เกี่ยว
ค่ะค่ะค่ะแล้วไงอีกอ่ะ
เข้าใจผิดอย่าคิดลึกอย่าคิดลึก
ไม่เนี่ยแม่ปกติที่เข้าใจพี่เทพอยู่แล้ว
นะพอดูดมาเยอะเนี่ยมันมาทับซ้อน
แล้วไง ค่ะ
เขตมาทับ ไอ้แก๊งนี้มุงนี้มาก็อันนี้ก็พามุงนี้มาถึงก็ไอ้เขตลงได้คนเดียวในนามภูมิใจไทย
ทีนี้มีสส 2-3 คนทำไงอ่ะ
มีผู้สมัคร2 คน ก็ถ่ายโอนไปให้พรรคผู้กองธรรมนัสไปดูดิ กลุ่มสุชาติ ชมกลิ่นน่ะ มายกมา8 ริ้วอ่ะมาถึงก็มีพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วผู้สมัครอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ถ่ายโอนไป อย่างนครศรีธรรมราชเนี่ย
ค่ะ
นครศรีธรรมราชพรรคภูมิใจไทย เขามีอยู่แล้วโกเช้าชื่อโกเช้า แต่ว่าพอสุธรรมจริตงามอดีตสสพรรคพลังประชารัฐมาอยู่เขาก็ เอาสุธรรม
ย้ายโกเช้าไปได้อ่ะ
โกเช้าก็ไปอยู่กล้าทำ
อ๋อ
แล้วได้ด้วยนะโกเช้านะ
เหรอ ก็จะกลับได้สองเลย
โกเช้าก็ได้เลือกตั้ง
เขตนั้น
<laughs> สุธรรมตก จบตกเห็นไหมไอ้คนที่ย้ายออกที่เศษที่เขาทิ้งเนี่ยได้
ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้บอกว่าเขาผิดใจกันเนี่ยผมว่าละคร
นั่นก็แสดงว่าภูมิใจไทยไปไหนต้องมีกล้าทำตรงนั้นติดกันไปเป็นปาต้องโก
แพ็คคู่
แพ็คคู
เขาเรียกว่าแพ็ค่คู่คู่นี้นะ
รับงานคู่เมื่อเราสองคนเนี่ยเราคงรับอีเวนต์ไปคู่
ใช่ เพราะว่าอ้าวแล้วต่อ อาจารย์เห็นตอนที่เขาดีเบตนัดแรกนะ แล้วที่เขาถามว่าคุณอภิสิทธิ์ จะไม่ร่วมรัฐบาลใครบ้างคุณอภิสิทธิ์ฟันธงไม่ร่วมกล้าทำ แล้วก็พอเช้าขึ้นมาก็คุณเท้งก็บอกว่าไม่ร่วมกล้าทำใช่ไหมแล้วก็เราผู้กองธรรมนัสไปปรับทุกข์โทรไปหาคุณอนุทิน
ค่ะ
บอกเนี่ยทุกคนเทพรรคผมหมดเลยอะไรเนี่ยไม่รู้ผมจะอยู่กับใครอนุทินว่าคุณอย่าไปคิดมากมาอยู่กับผมดิอยู่ด้วยกัน
เอาสิ นี่เดี๋ยวพูดเหมือนตัวเองฟังสามสายเขาไปแอบฟังโทรศัพท์เขาไง
นี่ ก็สัมภาษณ์ข่าวก็รายงาน
เอาเหรออ๋อนึกว่าพี่เทพไป
เขารายงานใช่ไหม
มีคนส่ง คลิปเสียงมาอีก
ไม่ แล้วเอาดูดิเวลาจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
นะตั้งรัฐบาลก็ให้ตำแหน่งรองนายก ควบกระทรวงเกษตร
ค่ะ
รัฐบาลอุ๊งอิ๊งไม่กล้าตั้งอ่ะ เห็นไหมคราวก่อนไม่กล้าตั้งคุณ
ค่ะ
ผู้กองธรรมนัส รอบนี้อนุทินตั้ง
แล้วถ้าสมมุติว่าคุณอนุทินเลือกคุณธรรมนัสชัวร์ พรรคไหนจะเป็นพรรคที่3หรือเขาเอาแค่2พรรค2พรรคแค่251มันไม่มั่นคงนะมันหมิ่นเหม่นะ
ก็เขาจะเอาสูตรไหนอ่ะเพราะว่าคุณอนุทินเขาก็เรียนแบบลุงตู่ไง เห็นไหมเขาบอกว่ารักลุงตู่และรักลุงหนูด้วยไม่มีลุงตู่และเลือกลุงหนูเขาก็เทคโอเวอร์คะแนนอนุรักษ์นิยม
ใช่เนาะ เอาคนของแบบผู้หลักผู้ใหญ่วัยเนี้ยไปอยู่กับลุงหนูหมดเลย
ลุงหนูหมดลุงหนูแกก็พยายามจะไปเป็นหัวกระบวนของอนุรักษ์นิยม
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย แกก็จะใช้สูตรแบบลุงตู่ลุงตู่เนี่ยตั้งรัฐบาลถ้าอาจารย์จำได้เนี่ยเสียงแกปริ่มน้ำ
ค่ะ
แล้วแกก็ไปเอาพรรคเล็กพรรคน้อยมารวม
ค่ะ
ให้ได้เสียงมากพอสมควร แล้วก็ให้ตอนนั้นถ้าจำได้ผู้กองธรรมนัสเนี่ยดูแลพรรคเล็กและผู้กองธรรมนัสก็บอกว่าแกเนี่ยเป็นคนแจกกล้วย แจกกล้วยลิงแกมีสวนกล้วยรอบนี้ถ้าหากว่าคุณอนุทินจะใช้สูตรแบบลุงตู่นะก๊อปปี้จากลุงตู่ก็มีสองพรรคคือพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรมแล้วก็ไปเอาพรรคเล็กพรรคน้อยมารวมแล้วก็ให้ผู้กองธรรมนัสในฐานะผู้เชี่ยวชาญในการปลูกสวนกล้วย ก็เอากล้วยไปแจก
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวก็ได้ลิงตัวเล็กตัวน้อยเข้ามา
แบบเมื่อก่อนนะแต่มันไม่มั่นคงไง ใช่มันไม่มั่นคงลิงถ้ามันกินกล้วยได้นะอยู่ๆเนี่ยนะเอาฝ่ายค้านไปเอากล้วยมาแจกมันก็ไปฝ่ายค้านรัฐบาลก็เจ๊งไงใช่ไหมล่ะ
อู้ตายลิงทำไมมีสองหน้าหันซ้ายหันขวาอย่างเงี้ย
ก็ลิงมันชอบกล้วยไงหรืออาจารย์ไม่ชอบกล้วย
พี่เทพ
ฮะ
พูดกันชัดๆดีกว่าใครคือพรรคลิง
ก็พรรคเล็กๆอะเยอะแยะนะตั้งหลายพรรคกันทั้งนั้นนะ
เราพูดเล่นเราสมมุตินะคะประเดี๋ยวเขาจะโกรธไหมอะ
ไม่โกรธก็ภาษานี้เขาใช้มาแล้วทางการเมืองเขาใช้ศัพท์เนี้ย
จริงเหรอ แต่ฉันว่า
กล้วยแจกกล้วยลิงเลี้ยงลิงอะไรนั่นเขาพูดกันอยู่แล้วไง
เหรอ
เป็นศัพท์แสลงทางการเมือง
ตายนี่ถ้าพระเสรีพิสุทธิ์นั่งอยู่ตรงนี้นะ พี่เทพตัวใครตัวมันนะฉันไม่ได้พูดนะ
นั่นหนึ่งแกได้หนึ่งเสียงด้วยนะ
ได้
แต่ว่าแกไม่กินกล้วย
เอา
ป้าเสรีไม่กินกล้วยผมดูแล้ว
หมอว่าลงก็ไม่น่ากิน
คุยแล้ว มาหมอวรงค์ก็ไม่กินกล้วย
คุณหญิงก็ไม่กินเพราะคุณหญิงท่านมีผลไม้ดีๆท่านไม่กินหรอก
ไม่กินอีก
เนาะ
ก็มี ก็เห็นพรรคเล็กเข้าไปหาแล้วนี่
ใครอ่ะ
พรรค อะไรนะคุณสุรทินพิจารณ์ผมไปหา พรรคภูมิใจไทยแล้ว
เหรอ
มี พร้อมคือทุกพรรค อยากจะเป็นรัฐบาลทั้งนั้นแหละยิ่งพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยคืออยู่เป็นฝ่ายค้านก็ไม่มีความหมายไงอดอยากปากแห้ง
ค่ะ
เป็นรัฐบาลอิ่มหมีพีมัน
ทีนี้สมมุติว่าถ้าได้แค่สองพรรคเราไม่เอาพรรคเล็กพรรคน้อยนะไม่ต้องไปแจกกล้วยมีอีกสักพรรคหนึ่งมายกเข้ามาผสมทำให้มันหนักขึ้น
ก็ถ้าดูท่าทีของ พรรค
เพื่อไทยอ่ะ
เพื่อไทยอ่ะเห็นไหมล่ะ
มาชัวร์
ยศนันท์เข้ากับใครก็ได้เห็นไหมแล้วก็ดูเขาก็ดูอาการของคุณอนุทินเห็นไหมแล้วก็ดูคุณพิพัฒน์รัชกิจประการก็บอกว่าถ้ารัฐบาลจะเข้มแข็งต้อง300กว่าเสียง ซึ่งถ้าหากว่ารวมนะ
เพื่อไทยเข้ามา
เพื่อไทยเข้ามาเนี่ย300กว่า ใช่ไหมล่ะ
แข็งปึกเลย
300 กว่าคราวนี้ในเพื่อไทยก็มีปัญหาอยู่เล็กน้อยเพราะว่าบางคนอยากจะมาบางคนไม่อยากจะมาโดยส่วนใหญ่นะแต่ว่าเจ้าของพรรคเนี่ย
ปัญหาอะไรอะพี่
อาจารย์รู้ไหมว่าเจ้าของพรรคคือใคร ไม่ใช่ว่าคุณหญิง ตีโป่งแบบอาจารย์นะไม่มีนะไม่ใช่นะ
จิตวิญญาณพรรคท่าน
ผู้นำจิตวิญญาณ
ผู้นำจิตวิญญาณ
ผู้นำจิตวิญญาณอยู่ของเปรม
ใช่
อยู่ของเปรม
อ๋อต้องรอคำสั่งเหรอ
ไม่คือเขาต้องแน่นอนนี่เขาเจ้าของพรรคเขาเนี่ยอยากร่วมอยู่แล้ว ผู้นำนะผู้นำจิตวิญญาณนะเพราะอะไรอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคดีชั้น14ยังคาอยู่อ่ะ
ค่ะ
ที่เป็นตัวการสนับสนุนให้กระทำผิดยังคาอยู่ใช่ไหมมาตรา112ยังอยู่ในศาลอุทธรณ์ใช่ไหมคดียึดทรัพย์ อีก2คดีอ่ะ ยึดทรัพย์จากจำนำข้าวอ่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่ได้กลับ
ยังไม่ได้กลับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าออกจากรัฐบาลไปเป็นฝ่ายค้านไปเฟงอยู่ฝ่ายค้าน
ค่ะค่ะ
แล้วจะดิวอะไรกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมดิวอะไรกับอำนาจรัฐได้ล่ะ
ก็แสดงว่าพรรคเพื่อไทยยังไงก็ควรจะต้องเข้ามาใช่ไหม
ถ้าดูนะคิดบวกลบแล้วนะสรตะแล้วเนี่ย ผมฟันตรงว่าข้าว
เข้าถ้าเข้านะคะภูมิใจไทยกล้าทำเพื่อไทยเลือกตั้งทำไมอ่ะเหมือนเดิมเลย
ก็เหมือนเดิมก็จะทำไงได้อะคนมันเลือกอย่างนั้นนะไอ้พวกที่ไอ้โดนให้เขายิงไง ส่วนใหญ่ก็พวกนี่สามพรรคนี้ก็โอ้สามพรรคนี้กระสุนเป็นกระตักนะหลายตันนะมันจะบอกให้
ฟังแล้วไม่เอาค่ะพักก่อนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาขอสูตรใหม่ค่ะอยากเปลี่ยนสูตรค่ะ พี่เทพคะสูตรเมื่อครู่เนี่ยมันก็เป็นสูตรที่ใครๆก็คิดอยู่แล้วแหละเพราะทำไมรู้ว่าวันนั้นฉันเห็นคุณจุลพันธ์อ่ะใส่เสื้อเอาใจ
ครับ ไม่ เสื้ออะไรเอาใจ
สีน้ำเงินสีฟ้านั่งเหมือนแบบโทนน้ำเงินมาเลย
หนูอ่านตั้งแต่สีเสื้อเลยเหรอ
ใช่แล้วคุณอนุทินนะมีเป่ากับคลิปแดงคลิปน้ำเงินมันจะต้องคิดอะไรอีกล่ะมันชัดอยู่แล้วล่ะสามสีอ่ะเขียวแดงน้ำเงิน
บังเอิญหรือเปล่า บังเอิญหรือเปล่าอาจารย์คิดมากจังอาจารย์เนี่ย
ฉันนั่งอยู่
มีนัยยะ อาจารย์คิดว่ามีนัยยะในการใส่เสื้อใช่ไหม
มันก็ต้องส่งสัญญาณป้า
แสดงว่าของอนุทินที่ผมเห็นเนี่ยแขนที่ไอ้รังดุมนี่นะ น้ำเงินแต่ปกแดง แสดงว่า แดงน้ำเงินนิยมแดง
ใช่
ใส่เสื้อสีน้ำเงินเสื้อยืดคอกลมสีน้ำเงินแล้วก็เอาสูทฟ้าทับ
ค่ะ
ก็แสดงว่า ต้องการที่จะเอาน้ำเงินสูตรน้ำเงินแดงฟ้า ก็มีคนคิดนะสูตรนี้นะ
แล้วฟ้ายังไงฟ้าจะมาไหมอ่ะ
ฟ้าจะมาไหมถ้าคือฟ้านี่เขามีเงื่อนไขเดียวไงคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาก็บอกว่า เขามีเงื่อนไข3ข้อถ้าจะร่วมรัฐบาลนะเขาไม่ปิดประตูว่าจะร่วม1ไม่มีพรรคกล้าธรรม2ต้องไม่มีกลุ่มเทา3ต้องไม่มีคนสร้างความแตกแยก2กับ3เนี่ยผมคิดว่าคุณอนุทินปฏิบัติได้
ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งเนี่ย
อ๋อปฏิบัติได้ยังไงก็เมื่อกี้พี่เทพบอกว่าเขารักกันกับกล้าทำมีบุญมีคุณพี่เทพพูดอย่างนี้เวียนหัว
ก็ไม่ ก็หนึ่งไงก็หนึ่งคือกล้าทำเนี่ยลำบากไอ้ไม่เอาทุนเทาไม่เอาคนแตกแยกเนี่ยอนุทินปฏิบัติได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไม่เอากล้าทำเนี่ย
แล้วเจ้ากล้าทำไปไหนไปไว้ฝ่ายค้านโอ้ยผู้กองโกรธนะกระสุนเขาเยอะนะ
ใช่ ใช่
ยิงแม่น
แต่ว่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสูตรของอนุรักษ์นิยม
ทำไมอ่ะ
คือเขาคิดว่าถ้าหากว่าเอาฟ้ามาร่วมด้วยเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็เหมือนอนุรักษ์นิยมได้มาอยู่ด้วยกันไงไออนุรักษ์นิยม hardcore ที่เชียร์คุณอนุทินไง
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยบอกว่าต้องไม่มีกล้าทำสูตรที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยแสดงว่าไม่มีกล้าทำ
ค่ะ
เพราะ คุณอภิสิทธิ์บอกว่าถ้ากล้าทำไม่เอาคราวนี้แดงเนี่ยนะเพื่อไทยเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็ยังไม่ประกาศนะ
ค่ะ
ยังไม่ประกาศเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสูตรนี้คุณอนุทินตัดสินใจนะเพื่อจะล้างภาพเขาเรียกว่าเพื่อไม่ให้คนบอกว่าโหถ้าเป็น
ค่ะ
น้ำเงินเขียวแดง
เหมือนเดิม
หลังน้ำเงินก็คือครูใหญ่
อืม
บงการใช่ไหม หลังแดงก็คือนายใหญ่
อ่า
เขียวก็ไม่ต้องหลังอยู่ข้างหน้าเลยผู้กองอยู่ข้างหน้าเลยเห็นไหม
อืม อืม
สามคนนี้ก็ต้นทุนทางสังคมต่ำ ใช่ไหมเขาก็เลยอยากจะเปลี่ยนสูตรบ้างไงมีคนเสนอสูตรตั้งหลายสูตร
อ๋อ เอาคุณอภิสิทธิ์มาประดับนิดหนึ่ง
ก็มา คุณอภิสิทธิ์มาแจมเพื่อให้ดูและภาพลักษณ์มันดีใช่ไหมล่ะ
แล้วคุณอภิสิทธิ์อาจจะเสียไหมพลังประชาชนที่เลือกเข้ามาเยอะแยะอยากให้เขาแบบเอาตาอยู่ๆมาอยู่ฝั่งนี้
คือก็
เขาผิดหวังนะคนใต้
ไม่ก็คือคุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าเขาไม่เอาเขียวก็เขียวไม่อยู่นี่ แล้วก็ไม่ให้พรรคที่ไม่สร้างความแตกแยกทุกคนจะเข้ามาก็ ไม่สร้างความแตกแยกก็ได้ไงคุณอภิสิทธิ์ก็โอเคด้วยไง เพียงแต่ว่าก็ไม่ได้ผิดคำพูดอะไรไงอาจารย์
แล้วผู้กองจะมาอยู่กับเด็กๆสีส้มจะทำงานฝ่ายค้านยังไงอ่ะโอ้ยมันดูผิดปกติไหมพี่เทพ
ก็เขาก็รู้ไงถ้าเป็นแบบนั้นก็ฝ่ายค้านอ่อนแอไงแต่ว่า
อ๋อ
ฝ่ายค้านมาแยกแต่ถ้าเป็นสูตรนะ น้ำเงิน เขียวแดงฝ่ายค้านคือส้มกับฟ้า ส้มกับฟ้าเป็นฝ่ายค้านอาจารย์ลองคิดดูเด็กๆพวกนี้นะหาประเด็นเก่ง
เออ
โอ้คุยข้อมูลเก่ง
คุณอนุทินก็คุณอภิสิทธิ์ก็เชื่อเฉือน
อภิสิทธิ์ก็เขาใช่ไหม
ตาย
เป็นฝ่ายค้านใช่ไหมแล้วก็นำเลยก็ได้ถ้าสมมติเขาเปลี่ยนนะฝ่ายค้านเปลี่ยนหัวหน้าพรรคใหม่ตามที่กระแสข่าวบอกนะเป็นไอติม
เออ
ไอติมเป็นหัวหน้าพรรคประชาชน อภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสองเป็นฝ่ายค้านน้ากับหลานจับมือกันค้านโอ้โหสนุก
ตายคุณอนุทินท่านคุณต้องกินยานอนหลับทุกวันนะ
ก็
ไม่สนิทแน่เลยนะผวาไหมอะ
โอ้
สารพัดจะขุดจะคุยอะ
ก็ตั้งแต่ในอดีตนะเขาพูดมาตลอดนะว่ารัฐบาลไหนก็ตามถ้าปล่อยให้ประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านอายุไม่ยืน
เหรอ
เออ แล้วรอบนี้นะถ้าอภิสิทธิ์ไอติม
ค่ะ
เป็นฝ่ายค้านนะคิดที่จะค้านทุกวันเพราะบ้านอยู่รั้วถึงกันนี่
อ๋อ พี่เทพพูดถึงเรื่องคุณไอติมมาเป็นหัวหน้านี่ชัวร์แล้วเหรอ44คนยังไงก็ปิ้วแน่นอนเหรอคะ
ก็ตอนนี้ปปช.เหมาเข่งไปแล้วนี่
เหมาเข่งแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้บอกนะว่าให้หยุดปฏิบัติก็อาจจะให้อีกสักปีไหมเพราะเรื่องมันคงไม่เบ็ดเสร็จพรุ่งนี้มะรืนไหมล่ะ
ไม่พอยื่นศาลฎีกาใช่ไหมศาลฎีกาก็ประมาณ1 เดือนนะจะมีคำสั่งไม่เกิน1 เดือนเขามีคำสั่งอยู่แล้ว
งั้นก็ยังไม่ทันจะครม.เสร็จก็
ก็มีคำสั่งออกมาใช่ไหมว่าจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่เขาก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมล่ะ
แล้วพี่เทพไปเอี่ยวอะไรกับพรรคสีส้มเขาเนี่ยรู้ดี
ติดตามผู้ติดตามความเคลื่อนไหว
ไม่จริงหรอกไม่งั้นพี่เทพจะรู้ได้ไงคุณไอติมคุณผลิตจะได้ขึ้นมาแทนนี่รู้วงในฉันยังไม่รู้เลย
อาจารย์เป็นคนดูโหเฮงคนผมก็เป็นคนดูโหเฮงบ้างไม่ได้ยังไง
จริงเหรอ
ก็ไอติม ก็ที่โดดเด่นนะก็ไอติมโดดเด่นนะตอนนี้นะเพียงแต่ว่าอายุเขาไม่ถึง
ตายแล้ว ก็เป็นรมต.ไม่ได้
อายุก็ไม่ถึงแต่ว่าถ้าเขาเป็นหัวหน้าพรรคอีกถึงปี71เนี่ยเขาจะ เป็นแคนดิเดตนายกได้ครบ35พอดีถ้าไม่ครบก็ขาดสักปี2 ปีก็เข้ามายืมอาจารย์ก็แล้วกัน นายให้ไหม
ใช่ฉันมีเยอะ
มีเยอะนี่
ฉันมีตั้ง70กว่าแบ่งให้คุณไอติมไปสักปี2 ปีไม่ได้เดือดร้อนค่ะให้ลูกให้หลานนะ
นั่นแหละ ใช่ก็
เข้าใจพูดนะคะ
<laughs> กูให้ไอติมได้เป็น ผู้นำฝ่ายค้านไง
ตกลงสูตรนี้ก็ยังพอเป็นไปได้นะฝ่ายค้านเป็นแบบนี้
ใช่
ทีนี้ฉันถามหน่อยสิถ้าสมมติมีคนเขาก็ถามนะอ๋อทำไมไม่ให้พรรคส้มอ่ะจับมือกับสีแดงเสร็จแล้วก็ ตั้งรัฐบาลเองแซงหน้าคุณอนุทินไปเลย
คือส้มกับแดง
ใช่
รวมกัน
ใช่
มันยังไม่ถึง
คุณอภิสิทธิ์มาอีกจัดตั้งได้เลยต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวเลยน้ำเงินกับเขียว
250ไป กล้าไหมล่ะ ถึงยังไงมันก็ตั้งไม่ได้อาจารย์เพราะไอ้สองพรรคนู้นมัน251พรรครวมมันทั้งหมดแล้วมันเหลือ249พรรคภูมิใจไทยรวมกับพรรคกล้าธรรมผู้กองธรรมนัสเนี่ยสองพรรครวมกันมัน
ค่ะ
251มันเกินครึ่งไอ้ที่เหลือไม่ถึงครึ่งคุณจะจับกับใครล่ะมันไม่ถึงครึ่ง
มีพรรคนี่ไงพรรคเล็กๆๆที่แบบพี่เทพพูดอ่ะ
ก็ไม่ถึงครึ่งไงเว้นแต่เอาพรรคผู้กองธรรมนัสมาด้วยไง แล้วพรรคผู้กองธรรมนัสก็จะมาเหรอ
โอ้ทำไมการ
เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับผมที่เขาบอกว่าคุณอนุทินจับมือถ้าไม่แตกคอกับผู้กองธรรมนัสเนี่ยนะเบ็ดเสร็จ
ค่ะ
ปิดประตูตาย ไม่ให้พรรคอื่นจัดตั้งรัฐบาลได้เลย
และยังไงก็ตามกฎตามระเบียบมารยาทของการเมืองก็ต้องให้พรรคที่หนึ่งก่อนใช่ไหม
ใช่พรรคที่หนึ่งแล้วก็พรรคส้มเขาก็รักษามารยาทนี้อยู่แล้วพรรคส้มเนี่ยเขาก็เคารพกติกานี้อยู่แล้วเขาก็อยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามครรลอง
เหรอคะเห็นพรรคส้มเขาก็ประกาศชัดเจนเลยนะเขาต้องขอเป็นฝ่ายค้านเพราะเขาก็รู้ว่ายังไงเขาดิ้นรนไปเท่าไหร่ก็ไม่สามารถ
ก็ไม่ได้ไงยังไงจะรวมกับใครก็ไม่เกินครึ่ง
เหรอ
หมดสิทธิ์เลยอันนี้แบบว่าเกมนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เข้าเขาเรียกเข้าทางฝ่ายอนุรักษ์นิยม
พี่เทพทั้งพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาชนทั้งสองพรรคเนี่ยสสเขตได้น้อยหมดเลยถ้าให้พี่เทพเป็นที่ปรึกษาพี่เทพมีอะไรจะแนะนำเขาไหมสองพรรคอ่ะ
ผมเนี่ยเคยเสนอว่า
ค่ะ
ถ้าหากว่าเลือกตั้งนะมันใช้กระสุนกันเยอะมันยิงกันเยอะเนี่ยนะ
ค่ะ
มันยิงกันเยอะเนี่ยผมก็บอกว่านี่ประชามติ แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะทำรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยเสียงส่วนใหญ่ให้ทำแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วจะทำรัฐธรรมนูญใหม่ผมเลยเสนอไอเดียไง ว่าแก้ปัญหาการซื้อเสียงเนี่ยให้ตัด จำนวนสส ปัจจุบันมี
ค่ะ
500ซึ่งชื่อมันไม่เป็นสิริมงคลเลยสภา500โจร500อย่างเงี้ยผมว่าตัดให้เหลือ400พอ เห็นไหมให้ตัดไอ้ 400พอ400ให้แบ่ง2ซีก
ไปเอามาจากไหน อ่า
ซีกหนึ่งเนี่ยเป็นสสเขต200สสปาร์ตี้ลิสต์200เหตุที่เป็นสสเขต200เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เขต400เขตเนี่ยนะ
ค่ะ
มันมี เขาเรียกมีอำเภอพื้นที่เนี่ยประมาณ3อำเภอ เล็กมันซื้อหมดคราวนี้ถ้าเหลือ200มันเท่ากับเป็น6อำเภอถ้ามันจะซื้อก็ต้องใช้ตังค์เยอะ มันจะซื้อยาก
อ๋อไม่มีทุนไม่มีกระสุนแล้ว
มันอาจจะเปลืองกระสุนไง
อ่า
ซื้อยาก <coughs> แล้วก็สสปาร์ตี้ลิสต์ส่วนใหญ่จะไม่ซื้อเพราะว่าถ้าหากว่าพรรคไหนก็ตามจะซื้อปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมันก็จะให้สสเขตเนี่ยไปซื้อ
ค่ะ อ่า
พอสสเขตไปซื้อสสเขตมันไม่ซื้อให้ปาร์ตี้ลิสต์มันซื้อเอาตัวมันเอง
อ่า
เพราะฉะนั้นสสปาร์ตี้ลิสต์จะไม่ซื้อเราก็จะได้สสไม่ซื้ออีก200มันสามารถแก้ ปัญหาการซื้อเสียงได้ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพรรค ที่ต้องการที่จะใช้กระแสนะเป็นหลักเนี่ย
ค่ะ
ต้องรับไอเดียผมไปผลักดัน
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องลงพื้นที่มากกว่าเดิมจะใช้แต่แค่นโยบายกับเขาเรียกอะไรกระแสไม่ได้
ก็แน่นอนแหละ
ความผูกพันไม่มีใช่ไหม
ใช่ ก็ไอ้สสพรรคส้มที่ได้มาคราวก่อนน่ะ ที่มันตกไปเยอะนะเพราะว่าเวลาเขาทำงานเขาไม่ทำงานแบบสสรุ่นเก่าเนี่ยเขาผูกพันกับพื้นที่ประชาชนเสพติดประชาชนคุ้นเคยคาดหวังกับสสเพราะอะไรพอคนเป็นสสนะงานศพไปงานบวชงานผ้าป่างานกฐินใช่ไหม
ค่ะ แต่ก็เอาแน่ไม่ได้หรอก
โกนจุกโกนหนวดไปหมด
พอผูกพันเสร็จก็ถูกซื้อตัว ก็ย้ายพรรคเขาสนใจแต่ตัวคนเขาไม่ได้สนใจพรรค พอพรรคดังมาซื้อก็ไปอีก
อันนั้นไอ้พวกขายตัวไงแต่ว่าไอ้คนส่วนหนึ่งที่มันเป็นสสพรรค ประชาชนเนี่ยนะ
ค่ะ
อาจารย์ดูที่เป็นวัวอะ ที่ อะไรนะที่ชลบุรี
ค่ะ
เหลือ800คะแนนเหลือ800จากเมื่อก่อนคะแนน 3-4 หมื่น นี่รอบนี้ผมไปดูเหลือ800เห็นไหม ไอ้เขาเลือกพรรคประชาชนเนี่ยไอ้สสพรรคประชาชนหลงตัวเองคิดว่านึกว่าเขาเลือกเพราะตัวเขา
ค่ะ ค่ะ
ที่ไหนได้เที่ยวที่แล้วปี66เขาเลือกเพราะพิธาเพราะเขาอยากให้พิธาเป็นนายก
ค่ะ แต่พี่เทพเมื่อไม่กี่วันเนี้ย
ครับ
ท่านหัวหน้าเท้งมารายการฉัน
อ๋อ
อุ้ยน่ารักยิ้มหวานเชียวนี่แต่เขาพูดออกสื่อเลยนะออกจอเลยพี่เทพได้ดูเปล่ารายการพี่เทพไม่ดูรายการฉันอะ
น่ารักไหม ชอบอีกกันดิ ว่า ไงอะฮะ
เขาบอกว่าเขาเชิญชวนพรรคแดงมาเป็นฝ่ายค้าน
อ๋อจะ
เขาพูดเลย
เหรอ
มาเป็นฝ่ายค้านด้วยกันจำนวนจะได้ดูมั่นคง
จะได้เข้มแข็ง
พี่เทพคิดยังไงถ้าคุณเท้งชวนสีแดงมาเป็นฝ่ายค้านพี่เทพคิดซิวิเคราะห์หน่อย
ไม่มาหรอกเรื่องอะไรก็จะมาเป็น
ให้วิเคราะห์ไม่ได้พี่เทพไปพูดอย่างนี้ไม่มา
เนี่ยก็วิเคราะห์ว่าไม่มาเพราะว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะ
หรอก
ผมจำวลีอมตะของคุณบรรหารศิลปอาชาว่าเป็นฝ่ายค้านอดอยากปากแห้ง แล้วเขาแหมเขาลงทุนกันเยอะแยะ ตอนเลือกตั้งนี้
ทำไมอ่ะ
ลงทุนกันเยอะแยะแล้วก็จะมาอดอยากปากแห้งเป็นฝ่ายค้านทำไมอ่ะก็ไปรัฐบาลแล้วก็ผมบอกแล้วไงว่านายใหญ่ใช่ไหมผู้นำจิตวิญญาณเขาต้องการที่จะดีลกับอนุรักษ์นิยมเขาอยากจะอยู่ภายใต้อำนาจของรัฐ
ฉันว่าอาจจะมีแนวความคิดใหม่ๆจากอาจารย์เชนก็ได้ท่านอาจจะอยากจะมาลองฝึกงานที่ฝ่ายค้านทำให้มันดูแล้วทำงานกับสีส้มให้มันดูปึกปัก
ไปหาอาจารย์เชนก่อนนะหาอาจารย์เชนให้เจอก่อนตอนนี้เห็นแต่คุณหนิมอะ เมื่อก่อนมีหนิมไม่มีหนูมีหนูนะนี่หนิมจะสอนหนู ตอนนี้หนิมกับหนูจะจูบปากกันแล้ว เห็นไหมเห็นไหม
ค่ะโอเคค่ะสรุปวันนี้ใช่จะหมดเวลาพี่เทพสรุปเราก็ยังไม่รู้ว่าสูตรไหนจะเป็นรัฐบาลเราคนต้องนั่งดูกันต่ออาทิตย์หน้าเรากลับมามันน่าจะมีความสว่างสวยมากขึ้นว่าสีใดกับสีไหนชัดขึ้น
หมดแล้ว ครับ มันจะคืบหน้ามันจะคืบหน้า
มันจะขึ้นหน้านะคะยังไงก็ตามต้องติดตามเราสองคนนะในรายการอะไรนะ
ยิ่งคุยเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
คนติดกันงอมแงมแล้ว
วันนี้ เอางอมแงมค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณครับพี่เทพ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ